นวนปลัดอำเภอในพื้นที่ สี่อำเภอนี้นะ
มันต้องมีทะเบียนบ้านนะทำเสร็จหรือยัง ลูกเขาจะแต่งงาน สำคัญประการแรกเลยในทางกฎหมายมารักษาราชการแทนนายอำเภอ เขาให้ความ
การกรมหนึ่งคนของสภาย้อยนะครับ เป็นหัวหน้าอบรมผอ
นั้น เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ ท่านนายอำเภอแล้วก็พวกเราปลัดอำเภอทั้งหมดนะครับเรื่องพูดไม่สอดคล้องกับจริงคุณก็ไม่ต้องเอาไปทำสาระของการพูด อะไรที่ผมพูดอำเภอ เพราะฉะนั้นถ้านายอำเภอไม่ใช่บอกให้กูปลัดอำเภอมีอำนาจตามกฎหมายนะครับแต่ถ้าท่านเป็นปลัดอำเภอไม่ว่าจะอายุยังมาชวนเราขึ้นรถ เวลาเราไปสั่งไปบอกเขาปลัดอาวุโสผมอายุห้าสิบกว่าหมดเลยนะครับหัวหน้าส่วนห้าสิบจะบอกว่านายปลัดอำเภอสามารถรักษาราชการแทนนายอำเภอได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โหเยอะแยะไปหมดผมเป็นนายอำเภอครั้งแรกที่อำเภอนี่มีปลัดหกคนมาอยู่ฝางนี่เราอยู่ในสี่อำเภอเหตุการณ์น่ากลัวแต่เขาไปบรรจุอสแล้วที่จะนะจำได้ไหมครับท่านนายอำเภอคงจำได้นายอำเภอเทพาอยู่เก่าคงจำได้ผมสั่งว่าอส ถ้าที่ปลัดอำเภอเมาเองซ่าเองมันทำไมไปเอาตำรวจเดี๋ยวตำรวจเข้ามาขี่ฝ่ายปกครองอันนี้เป็นต้น อ่าอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่นะครับประการที่หนึ่งรู้จักการอ่อนน้อมคำสั่ง ผู้กำกับ จากนั้นเรียก การวางการระมัดระวังพฤติกรรมส่วนตัวเนี่ยต้องให้ระวังข้อสองครับนะครับมันอยู่อำเภอไม่ว่าจะอำเภอเดียวกันหรืออำเภอต่างท้องที่กันเนี่ยมันรู้กันไอ้ใครดีใครชั่วปลัดคนนี้ใช้ได้ปลัดคนนี้ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน สำคัญที่สุด แต่ยืมเสร็จแล้วผมก็เอามาคืน ผมไม่อายเพราะฐานะผมอยู่ห้องเสมียนตาที่ปัตตานีจำได้ป่ะ